สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว MemeCoin กันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ พูดถึง MemeCoin นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับข้อมูลนะในเว็บไซต์ coingecko dot com นั้นเนี่ย เบื้องต้นถ้าเราดูข้อมูล trending นะครับจะสังเกตเห็นนะว่าช่วงนี้นั้นเนี่ยเหรียญที่เป็นเทรนเป็นเทรนขึ้นมานั้นเนี่ยก็ จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหมวดที่เป็นตัว MemeCoin นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราดูข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าอันดับที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็จะเป็น Manta นะครับรองมาเป็นตัว Sandhammer นะ Super Trump นะครับ Ultra Space นะ Gala นะครับ Gala ไม่จริงๆไม่ใช่ MemeCoin นะทำในเรื่องของ gaming นะครับ MAGA Hat นะเป็นเหรียญของทำเหรียญที่ทำออกมาล้อเลียนนะในเรื่อง เกี่ยวกับทรัมป์นะครับที่ช่วงนี้นั้นเนี่ยปีนี้จะมีการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแล้วก็ โพเก้นะครับซึ่งนั่นก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่นะก็เทรนนะตอนนี้ถ้าเกิด เราดูข้อมูลใน CoinMarketCap เนี่ยส่วนใหญ่นะก็จะเป็นเหรียญนะที่เป็นพวก MemeCoin นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดู top ตัว Loser นะแล้วก็ตัว Gainer นะครับเหรียญที่มีการวิ่งขึ้นค่อนข้างเยอะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัวที่เป็น Gainer นั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะไล่เรียงกันดู ก็จะเป็นพวก MemeCoin นะเกือบจะทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Land Wolf นะตัว Beer Coin นะครับ Bitcoin Wizard นะ ดูชื่อผ่านๆนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็เป็น MemeCoin นะครับ Mfer Coin นะครับ Dog นะ Mochi นะครับ Per นะครับ เป็น MemeCoin ทั้งหมดเลยนะเกือบจะทั้งหมดเลยนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็น MemeCoin ที่รันบน บล็อกเชนนะของตัว Solana ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะ ดูเข้าไปอีกนั้นเนี่ยใน category นะครับหรือว่าการ แบ่งประเภทนะของตัว coin ต่างๆในเว็บไซต์ ในเว็บไซต์ตัว CoinGecko นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าเหรียญที่จัดอยู่ในกลุ่ม MemeCoin นะครับนั้นเนี่ยปัจจุบันมีมูลค่าตลาดนะอยู่ระดับประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็อยู่ในอันดับที่เจ็ดนะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ในเว็บไซต์ CoinMarketCap นะคลิกมาตรง Category นะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่า MemeCoin ตอนนี้มีมูลค่าตลาดเนี่ยในกลุ่มนี้รวมกันประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ ต่อกลุ่ม MemeCoin ทั้งหมดนี้นะซึ่ง จะสังเกตเห็นนะว่าตัวถ้าเกิดคลิกเข้าไปดูเนี่ย ตัว MemeCoin นะที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดตอนนี้นั้นเนี่ยก็คือตัว Dogecoin นะตามมาด้วย Shiba ตัว Pepe นะครับ Dogfy Dogfy นะ Floki นะครับ Bond นะ ทั้งหมดนี้ก็รวมกันประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งถ้าเทียบนะกับตัว Bitcoin Spot ETF นั่นเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยตัว Spot Bitcoin ETF ทั่วทั้งโลกกันเนี่ยมีมูลค่าทางตลาดประมาณสัก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับสังเกตเห็นว่า ตัว MemeCoin เองนั้นเนี่ย มีมูลค่านะครับทางตลาดเนี่ย เกือบจะเท่านะเกือบจะเท่าตัว มูลค่าของ Spot Bitcoin ETF แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ข้อมูลตรงนี้นั้นเนี่ยก็สะท้อนนะให้เห็นนะครับ ว่า volume นะของตัว volume การเทรดของ MemeCoin ตอนนี้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับถ้าเกิดเราจะ ดู volume ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ผมจะปรับตรงนี้นะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตัวที่มี volume เทรดเยอะสุดนั่นเนี่ยก็คือเป็น Layer วันนะ MemeCoin นะอยู่อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี volume การเทรดเป็นอันดับที่เจ็ดนะครับซึ่งการที่ volume ของ MemeCoin พุ่งสูงขึ้นแบบนี้นะเนี่ย มันหมายถึงนะว่าทุกคนนะรอ altcoin season อยู่นะ แต่ว่า altcoin season นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูตามข้อมูล macro economic นั้นเนี่ยก็ คงจะยังมาไม่เร็วๆนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะลองดูข้อมูลนะตัว Bitcoin Dominance นะหรือว่าสัดส่วนการครองตลาดนะของตัว Bitcoin นะครับซึ่งจะสังเกตเห็นนะว่าตอนนี้สัดส่วนการครองตลาดของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบสี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ดูเทรนด์นั้นเนี่ยยังวิ่งขึ้นไปอยู่นะครับ แล้วก็ตัว เส้นนะตัวข้อมูลนะครับ Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยยัง สามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average ได้อยู่นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย altcoin season นะ จะเกิดขึ้นนะครับรวมถึงรวมถึงตัว meme coin season เนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นในช่วงที่ Bitcoin Dominance ย่อตัวต่ำลงนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเทียบกับเส้นสีส้มตรงนี้ก็คือการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับแล้วก็มีสภาพคล่องที่วิ่งขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะลอง บวกตัว Bitcoin Dominance นะครับกับตัว Ethereum Dominance นะหรือว่าสัดส่วนการครองตลาดนะของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum รวมกันนั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณสัก เจ็ดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบจะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับดังนั้นแค่ตัว Bitcoin กับตัว Ethereum สองเหรียญนี้เนี่ยตอนนี้ก็มีสัดส่วนการครองตลาดแทบจะเกินครึ่งนะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของตลาดคริปโตทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับและ meme coin season จะเกิดขึ้นช่วงไหนนะก็คือจะเกิดขึ้นในช่วงที่ ตัว สัดส่วนการครองตลาดของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum รวมกันเนี่ยย่อมมีมีเทรนด์นะที่ย่อตัวต่ำลงนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยต่ำๆเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่า memecoin เองนั่นเนี่ยมันก็เป็นเกมที่เรียกว่าเป็น zero sum game นะครับบางคนได้บางคนเสียนะ และก็ สาเหตุนะที่พวกเอาคอยที่เป็น layer หนึ่ง เรียกว่านิ่งๆอยู่ตอนนี้นั่นเนี่ยจากข้อมูลตรงนี้ก็สังเกตเห็นว่าโดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ย volume การเทรดนั้นเนี่ยก็เข้าไปสู่ memecoin ค่อนข้างเยอะนะในช่วงนี้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆเห็นนะเพื่อนๆที่ เทรดมีเทรดตัว memecoin เนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับอย่างที่บอกมันเป็น zero sum game นะ บาง season นั้นเนี่ยก็จะมี memecoin ที่พุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ ใน cycle ถัดๆไปเนี่ยก็หายหายหน้าหายตาจากกันไปเลยก็มีนะสำหรับตัว memecoin นะตัว memecoin ที่มีอายุอยู่นานที่สุดตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัว Dogecoin นะครับตอนนี้ตั้งมามีมาตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ช่วงประมาณก่อนปี สองพันยี่สิบ ด้วยซ้ำนะชิบะเองผมเข้าใจว่าเพิ่งจะมาในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับสำหรับตัว Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นเก้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ ส่วนภาพรวมตลาดนะตัว Bitcoin Fear and Greed Index ก็ยังอยู่ที่ค่า Greed อยู่นะครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ดูแล้วไม่มีคอยตัวไหนนะที่วิ่งขึ้นลงอย่างมีอย่างมีนัยสำคัญนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนนะสมัครเป็นสมาชิกสนับสนุนช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ